นี่นะคะเราก็อยู่ด้านหน้าของพุทธอุทยานหลวงปู่ทวดใหญ่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิตานันสอนนามานะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวชมอุทยานหลวงปู่ทวดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าชมกันข้างในได้เลยค่ะ
คำขวัญตำบลบ้านใหม่มีว่าอย่างไรอาจารย์จะบอกให้นะครับ
หลวงปู่ทวดนะคะ จะมีสีทองค่ะ ขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ความสูง ห้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นหลวงปู่ทวดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดระดับต้นๆของประเทศเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยนะคะ พุทธอุทยานมหาราชตั้งอยู่ที่บริเวณสายเอเชียหลัก กมที่ สี่สิบสี่ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวทางศิลปวิทยาการ และรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวเพื่อนันทนาการด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หลวงปู่ทวดใหญ่นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะจะมีขนาดกว้าง ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ แล้วก็ความสูงนะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ เชิญชมได้เลยนะคะ แต่เดิมเลยพื้นที่ในบริเวณนี้ในอดีตนะคะ เป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในบริเวณได้สร้างรูปเหมือนของพระสงฆ์ที่มีขนาดใหญ่ คือสมเด็จหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงได้ตั้งชื่อพุทธอุทยานมหาราชค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลจากความตั้งใจของนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ประธานมูลนิธิพระเทวราชโพธิสัตว์ร่วมกับพระสงฆ์ได้มีแนวคิดที่จะดำเนินการโครงการนี้ให้สำเร็จ จึงได้ทำการซื้อที่ดินจำนวน สองร้อย ไร่ เพื่อสร้างวัดและโรงเรียนในพื้นที่เดียวกัน และทางวัดตั้งใจว่าจะจัดโครงการนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ค่ะ และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ปัจจุบันได้ตั้งเป็นวัดแล้ว ชื่อวัดวชิรธรรมรามในปัจจุบันค่ะ นี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์หอศิลป์กรุงสยามนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีภาพสามมิติ แล้วก็ไดโนเสาร์หุ่นขี้ผึ้งแล้วก็เมืองจิ๋ววิถีไทยนะคะ เรือนไทยสี่ภาคแล้วก็เรือนโบราณนะคะ ชมด้านในกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรือนะคะ เรือโบราณสมัยก่อนนะคะ และอันนี้คือด้านในนะคะ เข้ามานะคะก็จะมีหลวงพ่อนะคะหลายองค์มากๆเลย และอันนี้ก็จะเป็นประวัติหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้ก็จะเป็นประวัติโดยสังเขปของเอ่อหลวงปู่ทวดเลยนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นลำดับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาค่ะ ก็เขาก็จะระบุไว้เลยว่าแต่แต่ละคนแต่ราชวงศ์นะคะ มีความเป็นมาอย่างไง ต่อมานะคะก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ พระประมุขพระราชวงศ์ ยี่สิบห้า ประเทศนะคะ ก็จะอยู่ในภาพนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพสมัยโบราณตอนในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ มีอายุ หกสิบ พรรษาค่ะ นี่นะคะอันนี้เราก็อยู่ด้านหน้าตลาดหลวงปู่ทวดใหญ่นะคะ ด้านในนะคะจะมีสินค้าโอท็อปนะคะ แล้วก็ของฝาก แล้วก็เป็นอาหารคาวนะคะ ของหวานนะคะ มีมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในตลาดกันเลยนะคะ
ละลายได้เลยนะจ๊ะวันนี้ มีทั้งปลาร้ามีทั้งทุกอย่างอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ เป็น signature เช่นกันอาจารย์ทานแล้วอร่อยอร่อย ยืนด้านหลังคุณแม่เลย เราถ่ายรูปพร้อมกันเลยครับผม เชิญเลยครับ จ้าปรบมือดังๆหน่อย อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งกดไลค์ครับ แค่นี้นะครับ โอเคเราไม่ต้องดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวปรบมือให้กับวิทยากรเป็ดพะโล้สมุนไพรหน่อย กินแล้วเป็นยาอายุวันนะสุขต่อไปทำไงครับ
ก็เราจะเอาอ่าอย่างหนึ่งผมจะมีน้ำน้ำที่เป็นน้ำสต๊อกไว้ก็คือ เป็นสิบปีได้แล้วอะครับ ก็คือจะคอยเวียนสมมุติน้ำลดเราก็เติมเติมเครื่องปรุงแต่เบส
และเมื่อกี้นะคะก็ได้สาธิตปลาตะเพียนต้มเค็มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาซื้อของฝากที่ร้านนี้เลยค่ะ ราคาปลานะคะก็จะตามนี้เลยค่ะ มีคู่ละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะคะ โอเค นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะของฝากเราไปกันที่ร้านอื่นต่อเลยค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นไอศครีมละมุดร้อยปีค่ะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ ใครที่มาเดินชมตลาดหลวงปู่ทวดนะคะ ก็ต้องมาลองชิมกับไอศครีมละมุดอันนี้เลยค่ะ และอันนี้เขาได้รับรางวัลระดับประเทศด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ลองชิมไอศครีมละมุดถ้าใครสนใจนะคะ signature ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ตลาดหลวงปู่ทวดใหญ่นะคะ ก็มาได้ที่ร้านทองกีบม้าได้เลยค่ะ ใครที่สะดวกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มาได้ที่ร้านเลย มีขนมไทยโบราณให้ลองทานด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้เรามาเที่ยวชมพุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดใหญ่นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โครงการดีๆตั้ง โอเคเยี่ยม